มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นเลยขึ้นฝั่ง ขึ้นฝั่งแล้วเดี๋ยวโอ๊ย ฉันอยู่นี่ เดี๋ยวฉันแคมปิ้งตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยเธออยู่เธออยู่ เดี๋ยวเราสร้างเต็นท์เดี๋ยวเธอสร้างเต็นท์รอฉันนะโอเคไหมโอเคเดี๋ยวฉันเอาไปใส่ ไปส่งในป่าก่อนที่เราอยู่ในป่า พ่อครับหนูเจอบ้านหลังเก่าๆอยู่ที่เนี่ย เอาไปแคมปิ้งไหมนี่คือบ้านของเรานี่ไงบ้านของเรา บ้านของเรา ไฟฉายดับ ว้าย ค้างคาวค้างคาวพ่อโกที่นี่มันมีบักค้างคาว ทำไมดีล่ะค้างคาวน่ะ ฮะ พ่อเห็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวหนูขับ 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 เดี๋ยวหนูขับรถเก๋งเข้าป่าไปนะเดี๋ยวรออยู่ตรงนั้นนึง เดี๋ยวฉันขับรถคันนี้เข้าไปนะ เธอรออยู่ตรงนี้ เธออยู่ตรงนี้นะ ใช้อยู่ไหน มันอยู่ในป่าแล้วอะ โอ้ย พ่ออย่าตาย